เห็ดโคนครับเพื่อนๆ นี่ โอ้โห ดอกอย่างงาม โอ้ ดูครับ ดอกสวยงาม ดอกอย่างงามครับเพื่อนๆ เห็ดโคนนะครับนี่ เออ รอเลยครับ รอเลยนี่ ดูครับ เห็ดโคนนะครับนี่ นี่ครับ
ลบไปลบมา
นี่ครับ ดอกอย่างงามนะครับ เห็ดโคนนะครับเนี่ย มาอีกแล้วครับเพื่อนๆ เจอเห็ดโคนอีกแล้วครับนี่ นี่ เห็ดโคนครับ กำลังสวยงามอีกแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับ ดอกกำลังสวย นี่ครับ เห็ดโคนนะครับ เห็ดโคน มาอีกแล้วครับเพื่อนๆ นี่ ดูนะครับนี่ โอ้ ดอกงามครับ นี่ เห็ดโคนครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ ดูดอกนะครับ สวยครับ ดอกอย่างงาม เห็ดโคนนะครับ อันนี้ นี่ครับ อยู่ในป่า สวยงามอีกแล้วเพื่อนๆ
นี่ครับ อันนี้เป็นเห็ดโคนนะครับ โอ้โห